รายการต่อไป Music Request
ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินถิ่นสยาม ทรงเคียงคู่อยู่ติดตามข้างพ่อหลวง ทรงเป็นอีกหนึ่งดวงใจไทยทั้งปวง ทรงคอยห่วงสุขทุกข์ประชาชน ถึงสิบสองสิงหาประชาเทิด ฟ้าสีทองส่องบรรเจิดทุกแห่งหน พนมจิตกราบพระบาทด้วยกมล ขอเป็นข้าเบื้องยุคนชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าช่องแกรมมี่ทีวีดาวเทียมและเคเบิล
Music Request.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี Socialcam เอาไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Music Request รายการที่เรานะคะจะขอเพลงได้สดๆจากที่นี่เลยขอได้ทุกเพลงเลยนะคะสำหรับช่องทางการขอเพลงนะคะ ก็ขอมาได้เลยนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่ สี่ หก สี่ สอง แปด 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 แล้วก็โทรมาขอกันได้เลยอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด สอง แปด แปด เก้า งา ให้อภัยน้องด้วยนะคะ พอดีว่าน้องเป็นดีเจหน้าใหม่นะคะ โทรมาขอได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด อ้อเอาใหม่ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สอง แปด แปด เก้า ค่ะโอ้ ให้อภัยหนูด้วยนะคะ แอปพลิเคชันนะคะ จี เอ็ม เอ็ม แซด น่าดาวน์โหลดได้เลยสำหรับใครที่ไฮเทคอ่าสำหรับ ไอ จี นะคะ แอท จี เอ็ม เอ็ม Music นะคะ แล้วก็ขอมาได้ทาง Facebook เหมือนกัน Facebook slash จี เอ็ม เอ็ม Music เช่นกันค่ะ แล้วก็อยากดูสดๆนะคะ ขอมาได้อีกช่องทางเช่นกันแหมช่องทางเราหลากหลายเหลือเกิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ ค่ะ เฮ้ แล้วทุกคนนะคะ ก็คงกำลังงงๆว่าเปิดมาเสร็จแล้วก็พูดพูดเลย นี่ใคร สวัสดีค่ะ ดีเดอะสตาร์เก้านะคะ เย้ <laughs> ทุกคนแบบตกใจมากเลย อ่ะ ขออัปเดต status นิดหนึ่งตอนนี้นะคะ ใครอยากดูพวกเรานะคะ ช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะคะ ผ่านทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนช่องแล้ว เปลี่ยนในเปิดได้เลยนะคะ กดรีโมทไปที่หมายเลข ห้าสิบเอ็ด หรือว่าหมายเลข ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง ผู้ที่สับสนทำไม น้องดี โอเค วันนี้นะคะมาเป็นครั้งแรกเลย ก็เรียกว่าเป็นเดอะสตาร์มานานนะคะ ได้ร้องแต่เพลงนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาพูดนะคะ ตื่นเต้นและพูดลนมากๆ เชื่อว่าเบรกต่อไปเนี่ยเราจะต้องพูดดีแน่นอนนะคะ ใครบอก เอ้ยพี่บีอ่าสำหรับวันนี้มาแล้ว topic ประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะ ผ่านคอนเสิร์ต ten Years of Love มาแล้ว ก็เรียกว่าหนึ่งเดือนแล้วก็เหงาเหมือนกัน แล้วก็เชื่อว่าคิดถึงพี่ๆหลายคนด้วย topic ในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยชื่อ topic ว่าคุณคิดถึง The Star คนไหนมากที่สุดค่ะ คิดถึงใคร คิดถึงใคร คิดถึงใครไม่มีใครคิดถึงเราแน่เลย เฮ้ย ผู้โชคดี เอ้าขอโทษดีนะคะ นี่อะไรอ่าผู้ที่โชคดีนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลนะคะ เป็นเสื้อสองตัวนี้ เสื้อ The Star มีทั้งสีขาวและสีดำกิ๊บเก๋ยูเลกามานะคะ ซึ่งเสื้อ The Star เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคนที่ได้รับไปนะคะ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้สีอะไร ใครผิวขาวใส่สีดำใครผิวดำใส่ผิวขาว เออไม่ใช่โอ้งง <laughs> แล้วก็จะได้รับของแถมนะคะ ก็คือเซลฟี่โพลารอยด์นะคะ ก็รอรับรอเซอร์ไพรส์ได้เลยว่าจะได้เป็นรูปของใครอะไรยังไงจาก The Star นะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ของรางวัลจาก Imagine Direct ด้วยนะคะอ่าแล้วก็สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ ก็เป็นธรรมเนียมของรายการ Music Request นะคะ กับ วี เจ ครั้งแรกของรายการนะคะ คุณอยาก Request อะไรจาก D The Star นะคะ บางคนอาจจะ Request ให้หยุดพูดหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ขอมาได้เลยค่ะ แล้วก็ลอง Request กันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับอันไหนที่ดีทำได้เนี่ยก็จะทำนะคะ อันไหนที่ทำไม่ได้นะคะ ก็จะพยายามค่ะ <laughs> ดูมีความหมั่นเพียรมาก และตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในช่วงของ Music Request Poll แล้วนะคะสำหรับเพลงที่จะเปิดตอนท้ายรายการนะคะ ก็มีสองเพลงซึ่งเพลงในวีคเพลงในวันนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์เกี่ยวกับแบบว่าหนักแน่นหนักแน่นว้าวว้าวแย่ <laughs> อย่างนั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าสองเพลงนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
Music Request Poll.
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังสุดท้ายอะไรที่รอฉันอยู่แต่ขอรักเธอ แม้ว่าเธอยังไม่ได้รักกัน
ใครรอพอพริ้งมากนะคะ เหมาะกับชาวร็อกทุกท่านเลยนะคะสำหรับเพลงแรกนะคะที่ใครอยากฟังนะคะ ก็พิมพ์ เอ็ม วี หนึ่งได้เลยนะคะ กับเพลงเธอคือเธอเท่านั้นนะคะของพี่พี่พาราตานะคะ ก็เป็นพี่ๆที่ดังมากเลยนะคะในโซเชียลนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็อยากฟังเพลงนี้ แต่เพลงที่สองก็เพราะไม่แพ้กันนะคะ พิมพ์ เอ็ม วี สองนะคะกับเธอคือรักของพี่ๆวง อาร์ ไนน์ นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นหน้ากันมายาวนานอยู่นะคะโอเค อยากฟังเพลงไหนนะคะ ก็โหวตกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทาง Facebook แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็มารอรุ้นกันดีกว่าว่าเพลงไหนจะได้เปิดจะได้เปิดแหละโอมโอเค ขอโทษแทนน้องดีด้วยนะคะ เพลงไหนนะคะ จะได้เปิดในวันนี้นะคะ อืม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังผลกันเนี่ย เรามาดู เอ็ม วี กันก่อนดีกว่า วันนี้อากาศหนาวดีนะคะ ฟันออกเลยทีเดียว โอเค นั้นเราไปฟังกับเพลง Cross Love นะคะ เป็น Japan Japan Rock Japan Rock จากพี่ๆวง Instinct นะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยประกอบประกอบน้องดีขอโทษแทนภาษาไทยของน้องดีด้วย เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงประกอบละครนะคะ เรื่อง The Rising Sun ซึ่งพระเอกทั้งสองคนหล่อมากๆ และนางเอกทั้งสองคนสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้แจมหน้าโผล่เข้าไปในเรื่องนั้นเลย เพราะ <laughs> เจียมตัวดีกว่า นั้นเราลองไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ Cross Love Cross Love โอเค <laughs> เย้ เพลงเพราะ เอ็ม วี ดีนะคะ พระเอกดูหน้าแล้วฟินเลยทีเดียว เฮ้ยสำหรับ <laughs> รู้สึกอินไงเราแอบติ่งพี่ณเดชน์แล้วก็พี่มาริโอมาตลอด แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรามาถึงช่วง Music Game กันแล้วนะคะ ซึ่งเกมเนี่ยนะคะ ต้องเรียกว่าไม่เคยได้รู้อะไรมาก่อนเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน คุณอยากตั้งชื่อรูปนี้ว่า คือมันมันคือรูปอะไรยังไง คืออยากเห็นมากเลยนะตอนนี้นะคะ ว้า ว้าว้าว้าวมันเป็นรูปของพี่เรืองฤทธิ์นะคะ กับพี่โตโน่ภาคินนะคะ เขากำลัง เขาเรียกว่าไงดีล่ะ ขอ example หน่อยแล้วกันใครอยากตั้งว่าอะไรอย่างดีเนี่ย ตั้งชื่อภาพว่า เธอคิดอะไรอ่ะ <laughs> นี่คือชื่อภาพนะคะ ไม่ใช่คำถาม นี่คือชื่อภาพค่ะเธอคิดอะไรอ่ะ เออ สายตาดูมีเล่ห์ในนะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะจะให้เวลาหนึ่ง เอ็ม วี นะคะ กับการคิดชื่อภาพนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจาก เอ็ม วี นี้นะคะ เราจะมาเฉลยกันว่าผู้ใดที่จะได้รับรางวัลไปนะคะ ซึ่งสามารถตั้งชื่อภาพนี้กันผ่านทาง Facebook จี เอ็ม เอ็ม Music ของเรานั่นเองนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะเข้าไปอ่านด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหนึ่ง เอ็ม วี ที่เราจะใช้ เขาเรียกว่าไงล่ะ ใช้เวลาให้กับทุกคนได้คิดเพลง คิดภาพนั้นนะคะ ก็คือเพลงรักเอยของพี่ดายโนวินนะคะ ซึ่งชอบมากเลยนะคะ เฮ้ไปดูกันเลย
One, two, three. ก่อนเคยซึ่งกันอยู่ แล้วยังมาเปลี่ยนไป
อ้าวเก๋เก๋เก๋ไก่สไลเดอร์อีกแล้วนะคะ กับ เอ็ม วี นี้รักเอยจากพี่ดายโนฟินนะคะ เรียกว่าพี่ดาเป็นคนที่ตัดผมแล้วดูดีมากๆเลย ถ้าเป็นเราตัดผมเนี่ยก็คงไม่ต้องออกจากบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับ ผู้ที่ได้ตั้งชื่อภาพเมื่อกี้นี้เอาไว้นะคะ นั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามีใครตั้งชื่อภาพว่าอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เฮ้ โอ้โห อันนี้นะคะ คนแรกเลย มีนศศินา นอริตลอดไปอ่ะ forever เลยอะไรอย่างงี้ อุ้ยอุ้ยตายละ อุ้ยบางอันก็ต้องเซ็นเซอร์บ้างนะคะว่าคำมันจี๊ดโดนใจน้องจริงๆ คนนี้เลยค่ะพายแพนด้าคิดอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ โนริตอุ้ยคล้ายๆเราอะไรอย่างงี้ อ่ะ คนนี้พาราดอร์ <laughs> ละเออไม่อ่านหนังสือดีกว่าเนาะ อันนี้ยากไป หล่อลื่นมาชนกัน <laughs> อ่าทิปกี้หยุดไว้ตรงนี้ อุ้ยตายละ ใช่ เพราะต่อไปคงจะแบบ อุ๊ย อันข้างล่าง จูบ ช่วยจูบ จูบผมที ผมทอดสาย ผมทอดสายตาให้แล้ว no read forever วันนี้ชื่อยาวเวอร์จริงๆนะคะ อุ๊ย อันนี้ใครเอ่ย เอาเป็นว่าไม่อ่านชื่อดีกว่า ฟินเฟอร์ อ่า มองตาก็รู้ใจ แค่ได้สบตา ชื่อว่าคิดอะไรกับเขาปะเนี่ย อ่า อันนี้แอบแนวแบบน่ารัก อุ๊ย อันนี้คืออะไร ไม่เอานะคะ รักกันรักกัน <laughs> ต่อไป มองตาก็รักแล้ว ฟ้า พักจิรา เธอคิดอะไรกันอ่ะ มอง ตามองตา สายตากระจกมองกัน เออ เออ อ่านี้ออกมาเป็นแนวเพลงนิดนึง No lead no lead คู่รักแห่งบ้านเดอะสตาร์ มีอีก มีอีก ฉันรักคุณนะ อันนี้แอบคิดแทนเขาไปแล้วนะคะ เรียบร้อย แค่สบตา อันนี้คืออะไร โอ้โห มาแล้ว ไหนไหนไหน ลองมองนะ ลองมองไหน ลองมองไหนตาฉัน อันนี้ก็ต้องอ่านแนวฝรั่งนิดนึงใช่ไหมคะ อันนี้ ต่อไป น้องพิมพ์ค่ะ ชอบสายตาบอกรัก กอไก่เยอะมากนะคะ เท่าเดิมอะไร อะไรยังไง มาเยอะมากเลย คอมเมนต์เยอะมาก อือขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ รางวัลที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือออกทีวีนั่นเอง คอมเมนต์ของคุณได้ออกทีวีแล้วนะคะ ดีใจด้วยจริงๆค่ะ เรียกว่าทุกคนดูมีความ create กันมากเลยนะคะ ก็ต้องพูดว่าพี่โนลินเนี่ยเป็นคู่จิ้นที่ ฮอตฮิตนะคะ แล้วก็ไม่มีตกเลยจริงๆ แฟนคลับน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เบรกหน้าเนี่ยนะคะ ไม่อยากคุยคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนเว่นเวอร์มากเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันแย่งกันโทรมาหาดีกันหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็มาคุยเมาท์มอยชิคกี้ดิวเฮ้เฮ้กันดีกว่า แล้วก็ เอ็ม วี ต่อไปเนี่ยนะคะ ที่เราจะไปเปิดกันเนี่ย ต้องบอกเลยว่าพี่คนนี้เพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง เขาทำดีเจได้ ดีมากดีมากดีมาก เราแอบเห็นอยู่เราแอบเห็นอยู่หงอเขาเป็นพี่ชาวร็อกนะคะ จากบ้านเดอะสตาร์สิบนะคะ กับเพลงด้วยมือของเธอจากพี่เต้ธีระค่ะ ไปฟังกันเลย เมื่อกี้เราทำอะไรลุ้นๆมาด้วยแหละ อ่า น่าเมื่อกี้นะคะกับเพลง เพลงอะไรนะ ฝากไว้ ฝากไว้ ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องฝากไว้ในกายเธอนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าดูแล้วแล้วก็ เรียกว่าเป็นหนังที่ชัดมากเลยนะคะ ชัดมากจริงๆนะคะสำหรับซิกแพคของพี่ต่อนะคะ ชัดมากจริงๆค่ะ เฮ้ ดูแล้วฟินเลยบ้า เรียกว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปติดตามกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาถึงช่วงของเราแล้วนะคะ ที่เราจะไม่คุยคนเดียวอีกต่อไปนะคะ โทรมาสิจ้า ถึงช่วงนี้แล้วฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
น้ำขิงค่ะ
อุ๊ย ฟังแล้วชุ่มคอเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังแสบคออยู่พอดี เพราะว่าพูดเสียงดังมาก ค่ะ น้ำขิงเป็นพี่หรือเป็นน้องดีเอ่ย
เป็นเป็นพี่มั้ง
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
อ๋อเป็นสวัสดีค่ะพี่น้ำขิง เปลี่ยน character ขึ้นมาทันที อ่ารับชมจากที่ไหนเอ่ย ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดเลยเหรอคะ สวัสดีค่ะ สอนพูดภาษาร้อยเอ็ดหน่อยได้เปล่า
ถามมาจะจะจะสอนให้
อืม น่ารักจุกน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีไหม
ตาหักแท้
น่าฮักแท้ <laughs> สำเนียงเอ่มใช้ได้อยู่สำหรับวันนี้นะคะ request มาเนี่ยอยากให้ดีทำอะไรเอ่ย
อยากให้บีเต้นขอเจเธอแลกเบอร์โทรอะอยากเห็นบีเต้น
อ๋อ <laughs> เต้นคนเดียวออกทีวีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
พูดเลยว่าเขินมากนะคะ แต่ในเมื่อพี่น้ำขิงขอมานะคะ เต้นให้ค่ะ แชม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 ขอ โอ้โห ไม่ต้องขอ music เลยอะ เขินอะเดี๋ยวก่อน <laughs> อ๋อ
เต็มที่
เฮ้ยอ๋อ พูดเลยว่าพี่น้ำขิงต้องเต้นด้วย ดูแล้วต้องเต้นตามเราด้วย <laughs> ไอ้อะ อ่ะให้จบแค่นี้
อ่า
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ เย้ขอบคุณค่ะ พูดเลยนะคะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน รู้สึกอายนะคะ อ่า แล้วก็เอ่อบอกก่อนเมื่อกี้เต้นสวยไหม
เออโอเคอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเต้นๆอยู่หลายคนเปลี่ยนช่องไปแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดมาอุ๊ยน้องทำไรอะไรอย่างนี้ แล้วเพลงที่พี่น้ำขิงขอมาคือ เพลงอะไรเอ่ย
รักเธอคนเดิม
อ่ารักเธอคนเดิมโอเค ขอให้น้องจัดให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้ำขิง
จ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้แล้วแล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ กับหนึ่งเพลงจากพี่น้ำขิงนะคะ นั่นก็คือเพลงรักเธอคนเดิมของพี่ก้าวจิรายุนั่นเองค่ะ นั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ เย้จบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี เพลงที่พี่น้ำขิงขอมานะคะ กับรักเธอคนเดิมจากพี่ก้าวจิรายุนะคะ เรียกว่าเป็นเพลงที่ได้ข่าวมาว่าพี่ก้าวเนี่ยได้แต่งเองด้วยแล้วก็มีพี่ฟองเบียร์ได้แบบเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือ คอยช่วยเกลาเพลงนี้ให้มันแบบสมบูรณ์แบบนะคะ เรียกว่าเพราะมากเลยจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าโดนใจหลาย ๆ คนด้วยนะคะ แต่ว่ามา ขอรับสายต่อไปกันเลยดีกว่า Hey hello สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อขวัญค่ะ
ขวัญเป็นพี่หรือเป็นน้องคะ
เป็นน้องค่ะ
น้องขวัญนะคะ
ค่ะ
โอเค น้องขวัญอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรางอพูดชัดนะเนี่ยเรา <laughs> ไหนน้องขวัญมาวันนี้ request อะไรพี่ดีจ๋า
หนูอยากจะถามพี่ดีว่า
ว้า
พี่ดีเคยมีความลับระหว่างเพื่อนกับเพื่อนไหม
ความรักเนี่ยเหรอ love
ความลับลับลับพี่ความลับ
ความลับ secret อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมความ
ค่ะที่แบบว่าเพื่อนบอกเราแล้ว บอกว่าอย่าไปบอกใครนะ อะไรเนี่ย
อ๋อ ก็มีนะ ก็มีนะ ถ้าเป็นความลับอ่ะเขาไม่ให้บอกเราก็ไม่บอกเพราะปกติแล้วเราเป็นคนที่แบบรู้อะไรก็ไม่ได้บอกใครอ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราไง เออ
อ่ะฮะ แต่ว่าทีเนี้ย แบบว่าถ้าเกิดเพื่อนเราตายอะพี่
อุ้ย ทำไมอ่ะ อ่ะอ่ะอ๋อ แล้วแล้วคือไงคือคนที่บอกความลับกับเราคือคนที่เขาตายไปแล้วอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ คือเพื่อนหนูอะเขาในสมัยหนูอยู่ประถม เพื่อนหนูเขาเคยแอบชอบเด็กนักเรียนหญิงคนนึงแล้ว ทีเนี้ยเขาไม่ได้คือเขาไม่ได้บอกนักเรียนหญิงคนนี้ แต่ว่าหนูอะรู้เขาบอกให้หนูฟังแค่คนเดียว แต่ว่าพอประมาณหนึ่งปีผ่านมาเขาเสียชีวิตลง
อืม
ค่ะ
โอเคพี่จะไม่กลัวเพราะมันเป็นเรื่องของน้องมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเชื่อว่าน้องไม่กลัวโอเค
ค่ะ
แล้วยังไงนะขอ <laughs> คือแบบว่าเขาเขาอะแอบชอบผู้หญิงคนนึงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาบอกเรา
ค่ะ
แต่ว่าคือเขาเสียไปแล้วแล้วเราอยาก เรา
คือหนูอยากถามว่าถ้าเป็นพี่พี่จะทำยังไงดีคะ
ก็ปล่อยให้เรื่องนั้นมันจบที่ตัวเราดีกว่าเนาะ
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขาคนที่เขาบอกว่าเขาชอบคนเนี้ยแล้วเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ย มากลับมาถามเราว่า กลับมาถามเราว่าก่อนที่เพื่อนคนนี้จะเสียไปเคยพูดอะไรให้เดี๋ยวเขาให้เราฟังหรือเปล่าอะไรเงี้ยในขณะที่พอเราไม่บอกใช่ไหมพี่เรากลับบ้านมาคือกระจกที่เขาเคยให้เรายืมแล้วเขายังไม่ได้เอากลับไปอ่ะแต่แล้วไฟก็ดับ
อุ้ย
คือมันน่ากลัวมากแล้วก่อนที่ตอนคือเอาหลังนะพี่ตอนที่เขาเสียชีวิตอะแล้วตอนก่อนที่เขาจะเผาศพคือตอนนั้นหนูยังไม่รู้เรื่องเลยแต่พอหนูกลับมาก่อนก่อนที่หนูจะรู้อะคือแม่หนูเขากลับมาบอกแล้วถามว่าใช่เพื่อนหนูหรือเปล่าคือก่อนที่หนูจะรู้อะหนูนั่งกินข้าวอยู่เหมือนมีคนเอามือมาลูบหลังหนู
เฮ้ย
แล้วหนูก็อยู่คนเดียวค่ะพี่
อ่าหนูเกลียดเสียง เฮ้ยดีว่าแบบเออเออใช่ ไปทำบุญให้เขาดีกว่าเนาะจริงๆอ่ะเฮ้ยมันน่ากลัวนะถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเราบอกเขาไปแล้วแบบจริงๆเขาไม่อยากให้บอกอ่ะเออ
ค่ะ ใช่พี่แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมต้องบางทีอ่ะหนูนั่งรถผ่านในขณะที่ไปโรงเรียนหนูเห็นเขายืนอยู่ตรงซอยหน้าบ้านเขาหนูซึ่งหนูคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ไปไหนอาจจะแบบว่า อาจจะบอกได้หรือว่าอาจจะบอกไม่ได้ซึ่งตอนนี้หนูก็สับสนค่ะ
โอ้
ค่ะ
ดีว่าไปทำบุญกรวดน้ำ เขาเรียกว่าแบบเวลาที่เราทำบุญใช่ไหมก็จะแบบ จิตเราก็นึกถึงเขาอะแล้วก็แบบให้เขาไปสู่สุคติให้เขาแบบได้ไปที่ที่ดีๆดีกว่าเพราะว่าแบบ อืมจริงๆอืมจริงๆใช่ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Gossip โอเคอย่าคิดมากเลยนะคะน้องขวัญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชื่อเลยกรวดน้ำแล้วก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆเนาะแล้วก็เรื่องที่มันเป็นความเราก็เก็บไว้กับตัวเราแล้วก็ให้มันไปดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะให้เราจบๆไป แต่ว่าเรามาฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายจิตใจกันดีกว่านะคะสำหรับเพลงที่น้องขวัญขอมาวันนี้เพลงอะไรเอ่ย
รักเธอเพราะค่ะ
รักเธอเพราะงอ โอเคขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเปิดให้เลยนะคะรักเธอเพราะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนะคะพูดเลยว่า พักความสยองไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าดีเนี่ยมีเรื่องที่แซ่บสุดซีดนะคะอยากจะมาบอกทุกคนเลยนะคะกับความมันและความสนุกนะคะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตที่เจ๋งมากๆเลยที่หนึ่งที่นั่ง สามารถใช้ลดได้นะคะกับทุกบัตรเลยทีเดียวนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เพียงแค่ หนึ่งพัน ที่นั่งแรกเท่านั้นนะคะ ซึ่งใช้ได้เฉพาะกับการซื้อบัตรนะคะ ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เท่านั้นนะคะอ่าสำหรับใครที่อยากดูคอนเสิร์ตแซ่บๆ ควิกๆ มันๆ กระโดดเด้งๆนะคะ ไปกันได้เลยนะคะ ซื้อควิกแซบนะสิบสองเฮ้ย ได้ส่วนลดเลย happy แล้วก็เรามาเปิดเพลงกันดีกว่านะคะ ที่น้องขวัญได้ขอไว้นะคะ กับเพลงรักเธอเพราะจาก เอ บี Normal ค่ะ ไปฟังกันเลย